สวัสดีครับ รถปูนมาแล้ว ขึ้นได้ไหม ดูหน้าเถ้าแก่ครับ โอ้ เครียดแล้ว เถ้าแก่ อย่าเพิ่งเครียดครับ <laughs> อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งเครียด ขึ้นได้อยู่ รถแรงเนาะ เอาพุ่งเลยเด้อลูกพี่ ขึ้นไม่ได้ก็ต้องรอลากอย่างเดียวครับ ตุ้ยว่าได้ไหม ได้ <laughs> ติดสายไฟป่ะ
ไปเอารถกระบะออกเลยไหม รถกระบะจอดขวางทางเข้าออกแล้ว มันเกาะสายไฟ ขยับรถกระบะออก
มา ทำไม่ได้เดี๋ยวเอาแมคโครลากเอาครับ เหยียบ เหยียบ โอ้ย ได้อยู่ แต่จะชันหน่อย ได้ ได้ ไปเลย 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 อุ้ม แรงไม่มีหมดอะ ได้อีก ได้อีก โอ้ แจ๋ว ว่าแรงดีเหรอ ตุ้ยกี่คิวนี่ สี่ป่ะ โอ้ ได้การ คันนี้แรงกว่าอื่นเนาะ <laughs> อ้าย ปวดหัว ขึ้นได้เรียบร้อย ต้องรดน้ำก่อน อ้าว ทำไมต้องรดน้ำก่อนเทปูนครับ บ่ ให้มันเกาะบ่ อ๋อ อันนี้เอามากี่คิวครับนี่ สาม โอ้โห ขนาดสามยังตึงอ่ะ
รถมันเบา มันเลยลื่น
อ๋อ ใช่ไหม ถ้าหนักๆ นี่มันขึ้นได้อยู่ใช่ไหม แต่มันเหมือนไม่จมเนาะ
ไม่จม
แข็งอยู่ แข็งอยู่
อุตส่าห์ล้างรถมาใหม่เนาะ
เออ อ่ะ เลี่ยมเลย
แกใช้เวลาล้าง 1 วันเต็มๆ
<laughs> เออ เลี่ยมอยู่ แต่ฟูโซ่นี้แรงจริงๆ ครับ ยอมรับเลย ของเขาแรงจริงๆ นะ ได้การอยู่ มาเทปูน ฟูโซ่ รุ่นใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย หน้าแปลกๆ ต้องเพิ่มใส่คิว 2 คิว จะได้ไม่ลื่น เมื่อกี้ลื่นจัดเลยครับ เออ
แซมบอก
ฮะ
แซมบอกเถ้าแก่นั่งเศร้าเลย
<laughs> เถ้าแก่นั่งเศร้าเลยแล้ว เอาเปิดปูนตรงนี้เลยวะ มันต้องปั่นก่อนใช่ไหม ก่อนจะลงมันต้องปั่นแรงๆก่อนบอกพี่
ใช่ใช่นี่ไง
หรือ อ๋อ
กำลังมิก
อ๋อกำลังมิก
ให้แตก
อ๋อ มิกให้มันแตกก่อน เรียบร้อยผ่อน อ่ะจะไปเทปูนแล้ว โอ้น้ำ มาแล้วครับทุกคน เดี๋ยว ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ